ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลายและลูกหลานที่รักวันนี้ก็มาคุยกันเรื่องของมโหสถบัณฑิตแต่ว่าเพื่อให้เรื่องของมโหสถบัณฑิตที่ลูกหลานจะเพิยงรับฟังจะฟังได้โดยสะดวกไม่มีอะไรขั้นในระหว่างกลางจะได้ไม่ํำคาญหลวงปู่ก็ขอเวลาคุยกับลูกหลานทักสองสามนาที ในบางทีก็อาจจะเป็นนาทีเดียวก็ได้คือมีเรื่องน่าคิดอยู่เรื่องหนึ่งว่าในครั้งหนึ่งที่หลวงปู่มีโอกาสไปเที่ยวที่ประเทศอังกฤษเขาเล่าเลือกันว่าประเทศอังกฤษนี่เป็นประเทศที่เป็นประชาธิปไตยแล้วก็มีพระมหากษัตริย์อย่างของเรามีพระมหากษัตริย์เป็นประมุก แล้วเขาก็มีนายกรัฐมนตรีมีสภาผู้แทนนิตมีทั้งสภาผู้ใหญ่สภาผู้น้อยซึ่สภาเกณฑ์สภาเลือกตั้งและก็สภาแต่งตั้งเวลานั้นหลวงปู่ไปไม่ได้เสียสตังหรอกเพราะว่าหลวงปู่ไม่ได้มีสตังอย่างเขา ไม่มีทุนไม่มีรอนจะไปเที่ยวต่างประเทศได้ด้วยเงินยังไปโดยวิธีที่ไม่ต้องเสียเงินถ้าสมัยเก่าๆเ,เขาเรียกว่าไปอย่างกะะลาสีเรือหรือว่าไปอย่างประเภทคนที่ติดเรือไปแต่ล้งปู่ก็ไม่ได้ไปเรือไม่ได้ไปเรือไมย์ไปโดยสารน่ะนะล้มปู่ก็ไม่ได้ไปเครื่องบิน ล้มปู่ไม่ได้ไปรถล้มปูไปเฉยๆไปนั่งดูเขาประชุมสภาสภาของเขานี่เนเวลาสมัยประชุมเขาไปชุมกันทุกวันพระราชะบัญญัติอะไรจะออกมารู้สึกว่าเขาออกเร็วเขาพูดกันมีเหตุมีผลเวลาที่เขาพูดกันเขาก็พูดกับประธานสภา พูดโดยการมีบัญญาติทุกถ้อยคำที่พูดมาเขามีเหตุมีผลดีสำนรับรัฐมนตรีที่จะตอบก็อตอบได้เหตุได้ผลน่ารักน่าฟังฟังแล้วเพลินรู้สึกว่าในขณะนั้นมันญ,ญาติของเขาดีมากแต่ว่ามีเรื่องแปลกกับประเทศเราอยู่เรื่องหนึ่งเพราะเรามีสภามีพระมหากษัตริย แล้วมีนายกรัฐมนตรีมีรัฐมนตรีเหมือนกันแต่ว่าสภาของเราในสมัยประชุมไม่ได้ประชุมทุกวันท,ทั้งที่ไม่ประชุมทุกวันเนี่ยก็ยังมีขาดการประชุมกันอยู่ลุงปู่รู้สึกเสียดายเงินภาษีก่อนที่เราเสียเข้าไปว่าคนนี้ก็ตั้งใจว่าจะเป็นตัวแทนของเราเพื่อความอยู่รอดของประเทศ แต่ถ้าว่าเขากลับทรยศ์ต่อพวกเราเอาเงินเอาทองพวกเราไปกินไปใช้แบบทุจริตคิดไม่ชอบอันนี้หลวงปู่ไม่เห็นด้วยกับการกระทําอย่างนั้น <c oughs> แต่ว่ามีเรื่องเรื่องหนึ่งที่หลวงปู่อยากจะพูดแต่อย่าใช้ประเทศเราเป็นอย่างนั้นประเทศของเรามีพระมหากษัตริย์อย่างประเทศอังกฤษ มีรัฐมนตรีคือมีคณะรัฐบาลแสดงว่าการประชุมไม่ประชุมทุกวันอันนี้นะ้ำโปคิดว่าในสมัยประชุมควรจะประชุมกันทุกวันไม่แล้วการประชุมไม่ควรจะขาดประชุมอย่หลอกลวงพวกเราทําไมผู้แทนประเภทนี้ลูกหลานจําไว้ ถ้าเลือกเข้าไปแล้วมีผู้แทนคนใดปฏิบัติตนอย่างนี้ที่หลังจงอย่าเลือกเข้าไปและประการที้สองถ้าเวลาก็พูดเขาพูดเพื่อเป็นการหาเสียงพูดไร้ประโยชน์ผู้แทนประเภทนี้ที่หลังก็จงอย่าเลือกเข้าไปได้ว่าเจ็บแล้วก็จำเจ็บเจ็บจำแล้วก็ทำจริงคือเราเฉดไปเลยคัดออกเป็นนอกบัญชี นส่วนที่ไม่ดีของประเทศเราก็ขอตำหนินิดหนึ่งเพรจะหาว่าต้องปู่เป็นคนแก่ก็ช่างเถอะว่าการประชุมสภาแต่ละคราวเอารัฐมนตรีทุกกระทรวงมานั่งแล้วก็ทูถามก็ถามก็แบบอิเลเปปะเป็านั้นว่าสมัยประชุมพอสภา รัฐมนตรีที่เป็นรัฐมนตรีก็ไม่มีหน้าที่ไม่มีเวลาที่จะคิดจะทำอะไรเรื่องราวต่างๆที่จะต้องเซ็นของเรารัฐมนตรีเซ็นมาก <c oughs> ของเขางานไประจำมีประหลัดกระทรวงเป็นผู้เซ็นรัฐมนตรีเพียงแต่รักษานโยบายแต่ว่าประเทศเรารัฐมนตรีต้องเซ็นด้วย ในเมื่อเขใเมื่อเข้าถึงสมัยวัยชุมจะต้องถูกถามปัญหาต่างๆก็เตรียมการตอบจนไม่มีเวลาที่จะเซ็นหนังสืองานมันก็ช้าสำหรับของประเทศอังกฤษที่น้องปูป่ไปไปแอบแอบไปดูเขาน้องปู่เข้าไปเนี่ยไม่มีใครเขาเชิญหรอกนะแล้วก็ไม่ใชไ่ไม่ใช่มีเป็นแ,กแขกผู้ไม่เกียรติไม่ใช่แขกรับเชิญ เขาบแขกเสือกที่ว่าแขกเสือกก็เสือกเข้าไปเฉยๆแล้วก็ไม่มีใครเขาว่าลุงปู่ก็ไปนั่งใกล้ๆใกล้ประธานสภาใกล้รัฐบาลดูลีลาการประชุมของเขาการประชุมของเขาเข้ามาอย่างนี้ดุลานที่รักเขาประชุมกันทุกวัน การทูถามที่จะถามเข้าไปเขาส่งหัวข้อการถามเข้าไปก่อนแล้วเลขาที่การสภาก็แจกไปที่รัฐมนตรีนัดวันการตอบการตอบนี่เขาตอบกันวันและกระทรวงอย่าสมมติว่าวันนี้เป็นเรื่องของรัฐมนตรีศึกษาที่การจะตอบท่านรัฐมนตรีกับเลขาหรือผู้ช่วยของท่านก็มาเฉพาะกระทรวงเดียว กระสรวงอื่นก็ทํางานไปตามหน้าที่ถ้าวันไหนเป็นหน้าที่ของก็สวงไหนจะตอบก็มาเฉพาะกระทรวงนั้นไม่ต้องมานั่งรวมกันทุกคนแบบแบบของเรารู้สึกว่างานของเขาแบบนี้ดีรัฐมนตรีคนใดอื่นกระทรวงอื่นที่ไม่ต้องจะต้องถูกถามก็ไม่เสียเวลาทำงานงานของเขาจึงรวด,ดเร็วฉะนั้นขอลูกหลานที่รัก ถ้าลูกหลานมีโอกาสเป็นรัฐบาลลูกหลานถ้าจะมีโอกาสเป็นผู้แทนนัษฎนนก็ควรจะใช้นโยบายอย่างนี้ปฏิบัติเช่นเดียวกับประเทศอังกฤษเขางานของเราก็จะก้าวไปด้วยดีคณะรัฐมนตรีก็จะมีโอกาสทํางานได้เต็มทีใ่ในเมื่อไม่ถึงวาระที่ตัวจะต้องไปตโต้ตอ,ตอบคําถามและชี้แจงแก่ผู้แทนนัษฎร แล้วก็ให้ผู้แทนรัศดรนั้นทำงานให้เต็มที่ให้สมกับศักดิ์ศรีที่เป็นผู้แทนประชาชนและสมกับที่กินเงินของชาวบ้านที่ยากจนเอาไปใช้เป็นเบีย้ยเลี้ยงค่าพานะค่าเดินทางเป็นเงินเดือนอันนั้นสำหรับวันนี้หลวงปู่ก็โกนลูกหลานมาคิดว่าจะสักหนึ่งนาทีมันล่อเข้าไปเจ็ดนาทีหกนาทีเสด อันนี้เป็นคติเตือนไว้นะถ้าทําอย่างนี้ได้จะมีประโยชน์มากแต่ถ้า,ถาหากว่าจะเห็นว่าลงปู่ครคึอเกินไปแล้วก็ขอลูกหลานทั้งหลายฟังแล้วก็คิดนะจ๊ะคิดว่าถ้าทําอย่างนี้นะมันจะดีไหมเพระราาจัญญาติต่างๆที่จะเพิ่งออกมานั้นไม่ใช่สามเดือนออกมาได้สามฉบับมันเสียเวลาการงาน ดีไม่ดีอย่างน้ำท่วมปีสองหนึ่งนี่ถ้ามีสภาผู้แทนนักสัญญานก็โต้กันไปโต้กันมาดึงกันไปดึงกันมาดึงซะจนกระทั่งคนอดข้าวตายไปเลยไม่ทันจะได้ข้าวกินอย่างรัฐบาลเกรียงศักดิ์นี่ลวงปู่มาทียกย่องท่านนะเอาความจริงมาพูดกันพอน้ำท่วมปับสั่งตั้งวุฒิบัญญัพิเศษ งบงบมีแล้วสั่งช่วยเหลือทันทีแบกเข้าแสนปาเข้าสารไปองค์การต่างๆก็แบกไปหลวงปู่ก็อยไปเมื่อไหรเพราะเตรียมรถน้ถําท่วมวัดทันทีแง้แก่ไปไม่ได้ก็ส่งเข้าสารออกไปทั้งหมด3,000ันสาันถังให้ทหารตำรวจนําไปแจกแทนแล้วก็ส่งน้ำตาลไปทั้งหมด6กร้อยหันเรียกว่าหกพักิโลกรัม อาน้ำตาลไปแจกด้วยผ้าไม่มีเพราะผ้าแจากสมดที่แจกน้ำตาลคิดว่าถ้าเธอไม่กินน้ำตาลเธอก็จะมีโอกาสอาน้ำตาลไปขายเป็นแลกเป็นกับข้าวคนใดแล้วก็มีกะปิบ,บ้างปลาเค็มบ้างเครื่องกระป๋องบ้างลวงปูก็ช่วยไปหลายพันชดุดเนี่ยตามที่เพิ่งทำได้ แต่ว่าในสมัยรัฐบาลเกลียงศักดิ์หลวงปู่ชอบใจอยู่อย่างหนึ่งคือทําอะไรทําทันทีทันใดท่านใจรัศดรเมื่อน้ําลดก็มีโอกาสไปพบกับท่านในวันที่ท่อกรถินวัดแต่วัโคกเจริญอําเภอโคกสมรงนั่งหอไปกับท่านถามว่าน้ำรถทำอย่างไงท่านบอกส่งแท็กเตอร์ไปแล้วครับ200คันเศษ็จและท่า,ายจําไม่ได้ ไปถึงก็ไถทันทีโดยที่ดาสนดอนไม่ต้องขอร้องที่ไหนควรจะปลูกข้าวก็ปลูกข้าวที่ไหนควรจะปลูกถั่วก็ปลูกถั่วปลูกให้เลยหวานให้เลยทันทีเมื่อว่าต้นผลมันมีเจ้าของที่เป็นผู้ได้นี่รัฐบาลเขาต้องทําอย่างนี้ทําทันทีทันใดจะมามานั่งพูดกันอย่างที่เข้าไปชมโตกันไปโตกันมาวันไม่ได้เรื่องเราอะไร วันนี้สุดผู้นั้นไม่ใช่เป็นผู้แทนของเราเป็นผู้แทนกระเป๋าของเขาทําลายความดีของพวกเราคนที่เป็นผู้แทนอย่างนี้ลูกหลานที่รักจงอย่าคบแล้วอย่าเลือกเข้าไปต่อไปอีกหน้าเก่าๆใครบ้างที่เราจําได้ว่าเลวจงอย่าเลือกเข้าไปถ้าเขาเป็นหน้าใหม่เราเลือกเข้าไปถ้าไม่ดีต่อไปก็จงอย่าเลือก ความจริงรัฐธรรมนรูญและกฎหมายควรจะมีว่าขับผู้แทนนักสดรที่ไม่ดีออกมามาได้ก็จะดีมากไม่อย่างงั้นก็จะไปนั่งเลวทวงความเจริญของประเทศชาติตั้งสี่ปีเนนงปูเห็นว่าไม่สมควรแล้วคุยกันต่อไปวันในวันนี้เหลือเ,เวลาน้อยหน่อยนะจ๊ะเหลือเวลาสักสิหนาทีเสรียดต้งขอโทษลูหลานที่รัก เป็นอันว่าเรามาดูลีลาคนนกแก้วกับนางนกสนิกาเสร็จนางนกสนิกาถูกเกี้ยวคนนิดเดียวตกเป็นพัญญาคนนกแก้วเสร็จแล้วความจริงลีลาแบบนี้หลวงปู่เห็นว่าไม่แปลกที่ว่าไม่แปลกเพราะอะไรเพราะว่าหลวงปู่สมัยก่อนเจ้าโชพอแล้วเจ้าโชว์จนอิ่มอิ่มแล้วก็เบื่อเอื่อม เอือมความเป็นเจ้าชูพราบวชเข้ามาแล้วจึงไม่มีความรู้สึกว่าปรารถนาจะมีพัญญาเห็นสตีใดเข้ามาจะสาวจะสวยขนาดไหนก็ตามเมื่อสมัยหนุ่มๆคิดว่าเธอเป็นนอ้องตอนแก่เขา้ามานิดเธอเรียกว่าลุลงหน้าเขาคิดว่าเธอเป็นหลานตอนนี้เขาเรียกว่าลุมพ่อก็คิดว่าเขาเป็นลกูกเขาเรียกลุงปู่ก็คิดว่าเป็นหลาน เป็นอันว่าอาเป็นอันว่าตอนนี้ไปเราก็ไปเล่ากันถึงเรื่องของนางนกสวสดิกากับนกแก้วต่อไปนางนกสวัสดิกาอีตอนนี้มาจบตรงไหนละตอนที่พูดทางเขาพูดกันว่านกแก้วเขาบอกเขามีธุระอยาจะคุยด้วยแต่ว่าวันนี้คุยไม่ได้เอาไว้คุยกันวันหน้านะก็พอดีจบตอนนั้น ต่อมานาะนกซนิกาจึงตอบว่าที่รักถ้าเรื่องที่ถ้าเจ้าจะถามนั้นน่ะเป็นมงคลก็จงถามมาเถิดไม่ต้องรอในวันหน้าเพราะวันนี้มันก็เป็นวันวันมงคลของเราแล้วเนี่ยเราได้ร่วมรักกันเป็นสามีภรรยาจัดว่าเป็นมหามงคลใหญ่แน่แต่ว่าหลวงปู่ว่ามันทุกใหญ่นะไม่ใช่สุขใหญ่มันเป็นอัปมงคลใหญ่ รักกันแล้วหนักใจด้วยกัน,นคู่ต่างคนต่างต้องเอาใจกันถ้ามีลูกมามันจะหนักมากกว่านั้นแต่ว่านกแก้วในกรงทองเศรษฐการในกรงทองไม่ต้องหาอาหารก็ไม่หนักมันก็เป็นความสุขพอว่ากันต่อไปว่าเธอจะทู่อะไรก็พูดเถอะถ้ามันเป็นมงคลไม่ต้องรอวันหน้ารอวันนี้ก็แล้วกัน ถ้าเป็นเรื่องที่เป็นอัปมง,งคนก็อย่าเพิ่งพูดเลยนะเพราะวันนี้ปล่อยให้เรามีความสุขก็ให้เต็มที่สึกันให้เข้าใหม่ปรามันนี้ลูกหลานที่รักมันดีแต่เคยเห็นไหมว่าคนรักกันเต็มที่แต่ว่านานๆนไปจิตใจก็มักจะเลื่อนลอยเห็นไหมแล้วก็ไปยังไงอยู่กันไม่นานเท่าไหร่ก็อย่าร้างกัน ทะเลาะกันก่อนก็อย่าร้างไม่เห็นดีเลยแต่ว่าเรื่องของโลกกีวิสัยต้องปู่ไม่เถียงทําก็ทําไปเถอะตามใจชอบเป็นนั้นว่านกแกว้วก็บอกว่ายอดรักเรื่องนี้เป็นมงคลอันนียาาให้ถามข้าก็จะถามเรนี้แหละนางนกเสดีกาจึงปอบติีดต่อว่าถามไปเถอะที่รัก เป็นั้นว่านกแก้วบอกว่าข้าได้ยินว่ามหาชนตามชนบทนะตามชาวบ้านชนบทก็เคยะว่าานเขาพากันนะเขาไม่ได้พาไปเที่ยวเขาพากันโจดจันเคลือกันแท้ไปหมดว่าพระนางปัญจาระนะพระนางปัญจาระจันทีพระราชิดดาขาพระเจ้าจุน,นี ทรงมีพระรูปประโฉมงดงามอย่างยิ่งราชชีวิตดาจากสมพระราชทานให้แก่พระเจ้าวิเทหราชบรมกษัตริย์แห่งเมืองมิถิลานาครและก็กำลังจะกำหนดวันวิเศษกันอยู่แล้วเรื่องนี้เป็นความจริงหรือเป็นประการใดมันเรื่องจริงหรือไม่จริงนานกเศริกาก็มีอาการตกตะลึงพูดว่าที่รัก ทำไมเจ้าจึงมากล่าวเรื่องอัปมงคลในวันนี้เป็นมงคลของเราอย่างนี้นกแก้วจึงได้ถามว่ายอดรักข้าว่าเรื่องนี้มันเป็นมงคลนะทำไมเจ้ายังว่าเป็นอัปมงคลลนะ่ะก็คนนี่เราแต่งงานกันวันนี้เราถือว่าเป็นวันมงคล ในเมื่อระเจ้าจุนนีจะยกลูกสาวให้กับข้าพเจ้าวิเทหราชก็ถือว่าเป็นมงคลใน,นที่รักทําไมเธอจึงกล่าวว่าเป็นอัปมงคลนานกเสริกากางจด้พูดว่าที่รักตามเรื่องของเรื่องก็ดูว่าเป็นมงคลแต่ภายหลังจะกลายเป็นอัปมงคลน่เห็นไหมละ่ะตอนนี้ไม่ยากเรื่องไม่ยาก ถ้าตกลงต้องชนะใจกันเส้นได้แล้วทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ชนะหมดเปน็นว่านางนกแก้วสงสัยไม่ใช่นางนกแก้วนะนายนกแก้วนกแก้วสงสัยในคําพูดคนงนางนกเสริกาจึงไี้ขอร้องให้นางเล่าความให้กระจ่างนางนกเสริกาไม่กล้าพูด นกแก้วเชนี้ตัดพ้อต่อว,ว่ากับนางว่าเมื่อเจ้าไม่ยอมบอกความลับแก่ข้าผู้เป็นสามีของเจ้าเชนี้การเป็นสามีพัญญาของเราก็ไม่มีความหมายอะไรในเมื่อไว้วางใจกันไม่ได้นี่มันก็เป็นสามีพัญญากันไม่ได้ดีไม่ดีที่ไปคบชู้สู่ชายก็ยังใ,ใครมาฆ่าฉันนี่ฉันก็เห็นจะไม่ไหวแล้วแน่ได้ทายนะ่ เขาบอกว่าเพราะพัญญาปกปิดความรับแก่สามีชื่อว่าไม่ซื่อสัตย์ต่อสามีนี่เป็นเรื่องฉลาดนี่ระวังให้ดีนะ,ะได้เจะแก้วพรากแม่นางนกสลิกาเมื่อถูกไม้นี้เขนกแก้วเข้าก็จนใจยังได้พูดว่าที่รักโปรดฟังข้าจะบอกดีนี้แหละพูดตามความจริงเลย เพราะว่าข้าเป็นพัญญาที่ซื่อสัตว์ตัวเจ้าผู้เป็นสามีแมเรื่องง่ายง่ายไม่ยากนางนกแก้วชนินกแก้วชนิดกล่าวว่าอยอดรักเชิญบอกเธอที่รักฉันกําลังฟังอยู่แล้วนางนกไสนิกาชนิ่บอกกับนกแก้วว่าฉันไม่อยากจะมีวิวามงคลนะฉันไม่อยากจะให้มีวิวามงคลเกิดขึ้น ในเรในระหว่างพระราชิดาของพระเจ้าจุนนนีกับพระเจ้าวิเทหาราชเลยนี่เขาว่าวอย่างนั้นนะนกแก้วึง่ในถามว่านี่เธอทําไมหรือก็ในเมื่อพระเจ้าจุนนีกับพระเจ้าวิเทหาราชเคยเป็นปฏิปักษ์กันโดยพระเจ้าจุนนนียกทัพไปล้อมเมืองแล้วที่หลังเขากลับใจใหม่กลับมาเป็นมิตรนี่ความจริงก็เป็นความคิดที่ดี เพื่อผูกความสัมพันธ์ในมตรีมันก็ไม่น่าจะเป็นเรื่องที่ไม่ควรจะให้แต่งงานกันการแต่งงานกันระหว่างพระเจ้าวิเทียราชกับลูกสาวของพระเจ้าจุนนีสองปัตพีผืนแผ่นดินนี้จะเป็นแผ,นผ,นผน่นผืนนแผ่นดินทองเป็นแผ่นดินเดียวกันก็น่าจะสงเคราะห์นี่นะน่าจะเห็นด้วยนางลกสาิกาจะจนีพูดว่าพระเจ้าจุลน,นีพรมทัต แห่งบัญจารณคนครนำพระเจ้าวิเทหราชมาแล้วนะหมายความว่าให้พระเจ้าวิเทหราชมารับนางที่เป็นลูกสาวก็จะฆ่าพระเจ้าวิเทหราชเสียเพราะว่าพระเจ้าจุลน,นีมิใช่เป็นพระสหายของพระเจ้าวิเทหราชโมโหพระเจ้าจุลน,นีทรงเอาพระราชินด,ดาเป็นโลดหลวงพระเจ้าวิเทหราชกับมโหสถ เมื่อมาถึงบัญจารณนครแล้วก็จะฆ่าเสียทั้งสองคนเพราะการกระทำครั้งนี้ไม่ได้เป็นไปนโดยสุจริตธรรมเอาละสิแม่นทีโลเกลโลโหนามะโกงลานที่รักขึ้นเชื่อว่าความลับมันไม่มีในโลกขอภัยนะรุวงปู่ไม่ค่อยสบ,บายเวลานี้รุงปูกำลังเป็นไข้หวัดมันหนาว มันหนาวนะตัวมันหนาวอากาศหนาวแล้วมันหนาวก็ไม่ทราบเป็นเป็นวัดแต่ไม่เป็นไรเพื่อความเพลิดเพลินและเพื่อความสุขของลูกของหลานลุงปู่ทําได้ทุกอย่างจึงกว่าจะสิ้นลมปราณตอนนี้ก็เห็นลูกหลานที่รักเป็นคนดีถ้าอะไรก็ตามทีถ้าเขาจะเป็นความสุขของลูกของหลานแล้วลุงปู่พร้อมเพราะว่ารู้ตัวแก่ไม่ช้าก็ตาย เจ้าหวงร่างกายไว้เพื่อประโยชน์อะไรนะั้นมันไม่เป็นประโยชน์ตายแล้วจะได้มีประโยชน์ต่อไปถ้าเรื่องที่เราห้ฟังนี้มันเป็นคุณประโยชน์นะเสียงใดที่เห็นว่าเป็นโทษจนนึระมัดระวังอย่าปฏิบัติตามเสียงใดที่เป็นคุณคณปนปฏิบัติตามเป็นว่านานกสาริกาจะได้พูดต่อไปว่าความลับนี้รู้กันเพียงสองคนเท่านั้นคือพระเจ้าจุนนีกับอาจารย์เกวัตผู้เป็นบรนิหิต ทั้งสองได้ปรึกษากันในห้องบรรทมนี้ข้าได้ยินมาอย่างนี้ทุกอย่างว่าเขาจะใช่นางคือเป็นลูกสาวปินนกต่อฝ่ายนกแก้วได้ฟังดังนั้นจึงด้แกล้งชมเกวัดโรหิตว่าแม้ท่านอาจารย์เกวัดนี่ท่านจะเป็นคนฉลาดจริงๆนะ ชชุบายลึกซึ้งสมกับที่เป็นโปรหิตในสำนักในสำนักขพระเจ้าจุนนีพรมทัตที่สามารถจะข้่าพระเจ้าวิทาิราชแลมโหสถลูกบายได้อย่างนี้รู้สึกว่าเป็นอบายที่แนบเนียนดีจริงๆนี่ลูกหลานจำไว้นะถ้าใครก็พูดอะไรเป็นที่ไม่ชอบใจของเราจะแสดงความโกรธออกมายิ้มรู้สึกแต่เหมือนว่า เรื่องนั้นไม่กระทบกระเทือนใจทำใจวางเฉยเข้าไว้ได้ใช้จริยาอ่อนโยนโคจาภายัยเลาะจะได้ลวงล้วงความลับเขามาได้เวลานี้ข้าศึกของประเทศไทยเขากำลังทำอย่างนี้เหมือนกันในพระาศาสนาเข้ามาเป็นพระในพระาศาสนาเข้ามาอย่างพุทธศาสนิกชนเป็นคนใจดีมีความเรียบร้อยอ่อนน้อมต่อพระ ดีไม่ดีก็ถวายเงินถวายของถวายเยอะแยะค่าสูงมากแต่กลับออกไปแล้วเขาบอกเข้าไปถึงแล้วเลวจริงๆเขาว่าอย่างนั้นแม้ในหมู่เขาลูกหลานก็เช่นเดียวกันเขาก็จะแทรกนิดแทรกหน่อยเอาระไแย่เข้ามานิตอะไรแย่ไปหน่อยเห็นว่าชาติของเราไม่ดีเขาต้องการให้พวกเรานี้เป็นขี้ข้าระวังวาจาของเขาจ้ะเล่เหลี่ยมแห่งวาจาจริยาเป็นของสําคัญ ุยกันต่อไปเมื่อนกแก้วพูดอย่างนั้นก็เสแสร้งแกล้งพูดต่อไปทั้งเรื่องอื่นเพื่อไม่ให้นางนกสริกาจับได้ว่าเป็นสายลับของมโหสถจะไม่ดีนะลูกหลานนะจำลีลานกแก้วไว้ถึงแม้ว่าจะเป็นสัตว์เดรัจฉานเราก็อย่าดูถูกว่าสัตว์ดรัฉานเลวนกแกว้วรู้ความลับแล้วก็พอใจ ชวนนางนกสาริกาคุยเรื่องอื่นๆจนกทั่งเย็นจึงนอนอยู่ด้วยกันมาแจ๋วดีจริงๆเดี๋ยวเดียวสำเร็จผลพอรุ่งเช้านกแก้วก็พูดกับน,นางสริกาว่าอยอดรักข้าเห็นจะต้องกลับไปนครศรีวีนี่เป็นเมืองโกหก ที่เขาโกหกหนางไว้เพื่อกราบทูลให้พระราชาของข้าทิงเรื่องที่ข้าได้ไพัญญาที่ถูกใจแล้วแน้่นข้าจะไปเพียงเจ็ดวันแล้วก็จะกลับมาอีกเมื่อกี้ตอนต้งอ,องอารัจาชอริธาณนะตัวนี้ยกว่าสีวีนครศีวีคือประเทศนะเป็นประเทศอริธาอาริธาบุรี แต่เมืองหลวงจริงๆเขาเรียกมนครสีวีประเดี๋ยวลูกหลานจะไปเถียงกันนางนกศรีกาทั้งๆท,ท,ที่ไม่อยากจะให้นกแก้วกลับไปนกแก้วผู้เป็นสามีจะต้องจากไปคนจริงข้าวใหม่ปรามันอยู่ด้วยกันวันเดียกวกพหน้าเชิดายจากไปซึ่งกำลังใหม่ๆนี่รู้สึกใจมันเต้นระทึกนึกไม่อยากใช้ไปแต่ก็ห้ามไม่ได้ นกแก้วมีเหตุมีผลได้รับพระราชาองค์การจากพระราชาของเขาว่าเมื่อได้พัญญาที่ถูกใจแล้วก็ต้องกลับไปรายงานให้ทราบยิงได้พูดกับน,นกแก้วว่าเอาเถอะที่รักของข้าข้าขอให้เจ้าไปเพียงเจวันเท่านั้นถ้าครบเจ็วันเจ้าไม่มาข้าจะยอมตายไม่อเรื่องความรักนมันหนักนะ นกแก้วก็พูดว่ายอดรักจะพูดอะไรอย่างนั้นข้าสิถ้าไม่เห็นเจ้าในวันที่แปดข้าก็ต้องไม่จะต้องตายไม่มีชีวิตอยู่ได้แน่นอนแล้วเพราะรักเจ้ามากจริงๆรักเจ้ายิ่งกว่าชีวิตโอ้โหต่างคนต่างแม่ไฟหนึ่งพูดจริงไฟหนึ่งโกหกไฟโกหกนี่แหลกลักแหลมมาก เมื่อต่างล่าลาสแสดงความอะไรต่อกันแล้วนกแก้วก็บินออกจากช่องพระแกร์ทำเป็นมุ่งหน้าไปแคว้นสีวีไปได้หน่อยหนึ่งก็กลับก็กลับมาทางนางโลกสติกาสแสดงความอะไรวอดเห็นว่าแสนที่จะห่วงบินไปหน่อยหนึ่งหันหน้าหันหลังกลับมาเอาล้ากันอีกนะ่ท่ำพร้อยก็ไปทมเรื่อง เสร็จแล้วก็บ,บินโพผ,ผินไปด้วยความเร็วไปส่งกรุงมิถิลามหานครตรงไปถึงมโหสถจับที่บ่าของมโหสถแล้วยังแจ้งเรื่องความลับที่ได,ได้ได้มาจากนางนกเศริกาให้มโหสถให้มโหสถฟังทุกประการเรื่องความลับที่มโหสถได้ทราบแล้วจะวางแผนเป็นประการใดลูกหลานที่รัก ในเมื่อมองดูเวลาเห็นว่าเวลาหมดเสร็จแล้วสําหรับวันนี้ก็ขอต้องก็้องขอยุติไว้แต่เพียงเท่านี้ขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนะมงคลสมบูรณ์ลผลผลจงมีในท่านเจ้าหน้าที่สถานีวิทยุทุกคนตั้งแต่หัวหน้าลงมาถึงพันโรงและก็จงมีแต่บรรดาแต่พุทธศาสนิกชนในโลกหลานที่รัก ขอทุกท่านจมประสบแต่ความสุขสวัสดิ์พิพัฒนามงคลสมบูรณ์พูลผลและจงเจริญไปด้วยจจตุรพิธพรชัยทั้ง4ประการมีอายุวันณะสุขพะพระและปฏิพานหาทุกท่านมีความประสงค์เสียงใดก็ขอให้ได้สิ่งนั้นสูงความปรารถนาจ,จงทุประการสวัสดี